ไม่ทราบน้องแพ้ยาอะไรหรือเปล่าคะคุณแน่ใจได้อย่างไรว่าคำตอบที่กำลังจะพูดนั้นจะไม่ทำให้ลูกคุณเป็นอันตราย ความผิดปกติหรือการเปลี่ยนแปลงของยีนอาจส่งผลต่อการออกฤทธิ์ของยาหรือทําให้เกิดการแพ้ยาได้ด้วยนวัตกรรมการตรวจหาลักษณะเฉพาะที่แฝงในยีนหรือโครโมโซมช่วยใหทราบถึงการแพ้ยารวมทั้งการเกิดปฏิกิริยาเฉพาะรายบุคคลจึงช่วยลดผลข้างเคียงรุนแรงที่เกิดจากยาบางชนิดได้โดยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีความแม่นยำสูงจากประเทศสหรัฐอเมริกา การตรวจการตอบสนองของยานะคะต่อร่างกายโดยวิธีจี n เทสติ้งนะคะนอกจากจะมีประโยชน์ในแง่ของการลดการแพ้ยาที่จะให้เกิดผู้ป่วยแล้วนะคะ mm hmm. ก็ยังมีแท้ดังสามารถได้ใช้ข้อมูลนั้นในการเลือกใช้ยาปรับกระดาของยาที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายทําให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษา mm hmm. ค่ะโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินนวัตกรรมดูแลชีวิต